ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่พอลลี่กับจ่าไว้ได้ทำภารกิจขึ้นบินเพื่อให้ฮาโลแลนหาบางอย่าง ทว่าเขาก็ถูกเพนนีไว้เจอเข้าทำให้ฮาโลแลนเกือบตกเครื่องบิน ส่วนทางด้านของลิลลี่และรอนนี่ทั้งสองครับได้ขอความช่วยเหลือจากวิลและลิชเพื่อหาหลักฐานในการช่วยพ่อของรอนนี่จนกระทั่งพวกเขาก็ถ่ายภาพวิญญาณร้ายได้สำเร็จสวัสดีครับ วันนี้แฟน SLOTZEE ทุกคนจะได้ฟัง สรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง HBO อย่าง It Welcome to Derry EP ที่ 4 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่เด็กๆได้หลักฐานแล้ว พวกเขาจึงมุ่งหน้าเข้าไปในเมือง ก่อนที่เข้าไปยังสถานีตำรวจ เพื่อเข้าไปคุยกับผู้กำกับบาวเออร์ พร้อมกับนำภาพถ่ายที่พวกเขาถ่ายได้ครับไปให้กับบาวเออร์ ลิลลี่จึงบอกว่าอะไรก็ตามที่ฆ่าเท็ดดี้ฟิลและซูซี่มันได้ตามไล่ล่าพวกเราอีกในคืนนี้ที่สุสาน ในขณะที่ตำรวจดูภาพถ่ายของเด็กๆ พวกเขาก็ถามกลับไปว่ามันคือภาพขี้นกใช่ไหม ซึ่งภาพที่พวกเขาเอามานั้นมันก็ใช้ไม่ได้ ก่อนที่วิวจะชี้ให้ดูครับว่ามันคือภาพวิญญาณตัวตลก ซึ่งผู้กำกับบาวเออร์ก็ไม่เชื่อครับ และเรื่องนี้ก็อาจจะส่งให้ลิลลี่กลับไปยังโรงพยาบาลบ้าอีกครั้งก็ได้ พร้อมกับบอกว่าอย่าจุนจ้าน นี่มันคืองานของตำรวจ หลังจากที่ผิดหวังจากหลักฐาน พวกเขาจึงคุยกันใหม่ ลิลลี่ก็บอกไปว่ามันจะฆ่าเราก็ได้แต่ไม่ทำ ส่วนบิลก็คิดว่าน่าจะไปถามใครสักคนครับ ที่พอจะบอกได้ว่าเมืองเดอรี่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้พ่อของรอนนี่ครับกำลังจะถูกส่งตัวไปยังเรือนจำชอแชง เท่ากับว่าถ้าถูกส่งตัวไปที่นั่นแล้วก็จะไม่มีวันได้กลับออกมาแน่ๆก่อนที่ลิลลี่จะคิดออกครับว่าจะไปถามใครดี เธอจึงกลับไปถามแม่บ้านที่เคยสนิทด้วย ทว่าแม่บ้านคนนั้นก็บอกว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่เด็กหายตัวไปในยุค 30 ในภาวะเศรษฐกิจที่แย่ แต่มันไม่ใช่แบบที่หนูเล่ามา พร้อมกับบอกไปว่าอย่าเพิ่งถอดใจในการตามหาความจริง เพราะว่าเพื่อนของหนูนั้นดี อะไรก็เป็นไปได้ ตัดภาพมาที่ชาลอตระหว่างที่เธอนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นั้นเธอก็เห็นข่าวของชายผิวสีครับถูกจับตัวไป โทษฐานมีเอี่ยวกับคดีเด็กหาย ซึ่งมันก็คือแฮงค์พ่อของรอนนี่ครับ ชาลอตที่ได้อ่านแบบนั้นบวกกับเธอที่เคยเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคม ต่อต้านการเหยียดสีผิว เธอคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ยุติธรรมแน่ๆ ในขณะเดียวกันนั่นเองครับโรสเจ้าของร้านของมือสองก็ได้เดินทางมาส่งของที่บ้านของแฮรอน ก่อนที่ชาลอตจะชักชวนให้โรสเข้ามานั่งดื่มกาแฟด้วยกัน โรสก็เล่าให้ฟังว่าชนเผ่าของเธอครับ เคยตั้งรกรากแถวนี้ ก่อนที่ถามถึงสามีทหารของเธอ ที่อาจจะทำภารกิจวางท่อน้ำใหม่ ชาลอตก็บอกไปว่าสามีของเธอเป็นนักบิน คงไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรแบบนี้หรอก แต่ถ้าเกี่ยวก็คงไม่บอกเธอแน่ๆ เพราะนั่นคือความลับของชาติ ก่อนที่เธอจะถามเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงหนังที่มีเด็กหายตัวไป ว่าตัวเธอครับควรกังวลไหม ในเมื่ออาจจะยังจับคนร้ายไม่ได้ โรสก็บอกไปว่าเมืองเดอรี่ของเราก็เป็นแบบนี้แหละ มีเรื่องเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว พร้อมกับยื่นนามบัตรของเธอให้กับชาลอตได้เก็บไว้ ส่วนทางด้านของทหารผิวสี หลังจากที่ฮาโลเลนทำงานให้กับนายพล นายพลจึงมอบโรงเก็บของให้กับพวกเขาได้พักผ่อน ที่นั่นมันก็เก่า ซึ่งพวกเขาจะต้องช่วยกันเก็บของในนั้น เพื่อที่เปลี่ยนให้เป็นสถานที่พักผ่อนและบาร์ของพวกเขา ตัดภาพมาที่โรงเรียน ในระหว่างที่กำลังเรียนอยู่นั้น ลิลลี่ก็เห็นว่ามาร์ชได้มองมาทางเธอ หลังจากเลิกเรียน วิลก็รีบกลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะเอาภาพถ่ายของเขาทว่าเปิดออกมาครับก็ไม่เจอ ชาลอตจึงเอาภาพของลูกชายมาถาม และบอกไปว่าห้ามโกหกแม่ วิลจึงเล่าเรื่องรอนนี่ และพ่อของเธอที่ถูกจับตัวไปให้ฟัง ตัวเขานั้นแค่อยากจะช่วยเพื่อนก็เท่านั้น พร้อมกับบอกไปว่าในเมื่อคืนก่อนมันมีคนตามล่าเรา นั่นก็ทำให้วิลเข้าไปกอดแม่ ก่อนที่ชาลอตจะกำชับให้ลูกชายไปเรียนแล้วก็กลับบ้านเลย หลังจากนั้นครอบครัวของแฮรอนก็ได้นั่งทานข้าวด้วยกัน ไว้ก็ถามลูกชายไปว่าเรียนสัปดาห์แรกเป็นยังไงบ้าง วิลก็ไม่ยอมบอกครับ ก่อนที่ชาลอตจะบอกไปว่าลูกมีสาว ทำให้วิลนั้นขอตัวออกไปทำการบ้านทันที ก่อนที่เธอจะบอกให้สามีพาลูกชายไปหาอะไรทำในวันหยุดบ้าง หลังจากนั้นจ่าไว้ก็พาลูกชายครับออกไปตกปลาด้วยกัน ซึ่งวิลก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นัก ในระหว่างนั้นปลามันก็กินเบ็ด จนปลาตัวนั้นก็ได้หลุดไปพร้อมกับเหยื่อจ่าไว้เมื่อเห็นแบบนั้น จึงขอกลับไปเอาเหยื่อที่ท้ายรถ และปล่อยให้ลูกชายอยู่ตามลำพัง ในระหว่างนั้นเองครับ วิลก็เห็นว่าปลาตัวนั้นมันได้ว่ายกลับมาหาเขา เด็กชายนั้นพยายามมอง ก่อนที่มันจะมีมือปริศนาดึงเขาลงไปในน้ำภาพที่วิวเห็นนั้นมันก็คือใบหน้าของพ่อในสภาพที่ไหม้เกรียม ราวกับเหตุการณ์เครื่องบินตกทำให้วิวนั้นร้องออกมา จ่าไว้จึงเข้าไปช่วยลูกชาย ก่อนที่เขาจะถามไปว่าเกิดอะไรขึ้น วิวจึงบอกว่ามันดึงผมลงไปในน้ำและมันก็น่าเป็นพ่อเหมือนกับตอนที่เครื่องบินตกไหม้เกรียมไปทั้งตัว ซึ่งจ่าไว้ก็เห็นว่าแขนของลูกชายนั้นมันมีรอยแปลกๆอยู่เต็มแขน วิวก็บอกพ่อของเขาไปว่ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆในเมืองเดอรี่ที่เป็นสิ่งชั่วร้าย ก่อนที่สองพ่อลูกจะเห็นลูกโป่งแดงลอยผ่านแม่น้ำไป ตัดภาพมาที่ผู้กำกับบาวเออร์ ในตอนนั้นครับชาลอตได้เดินทางมาที่นี่ หลังจากที่วิวเล่าให้ฟัง เธอจึงเข้ามาคุยเรื่องของแฮงค์และปักใจเชื่อว่าแฮงค์นั้นไม่ได้กระทำผิด และขอคุยกับชายคนนั้น บาวเออร์ก็ปฏิเสธ จากนั้นชาลอตก็หาเบอร์โทรครับ ก่อนที่เธอจะโทรไปหาบ้านของโกรแกน จากนั้นชาลอตก็เดินทางไปคุยกับแม่ของแฮงค์พร้อมกับบอกไปว่าลูกชายของเธอวิวนั้นเป็นเพื่อนกับรอนนี่ และเธอก็เป็นนักเคลื่อนไหวที่เคยช่วยคนผิวสีที่ถูกใส่ร้ายมาแล้ว และคดีนี้เธอก็อยากจะช่วย แม่ของแฮงค์ก็บอกไปว่า ตอนแรกเธอก็คิดว่าลูกชายอยู่ในห้อง แต่จริงๆแล้วลูกชายนั้นอยู่ข้างนอกบ้าน มีแค่ตัวเขาและพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ ตัดภาพมาที่พวกทหารผิวสี หลังจากที่ช่วยกันเก็บของฮาโลแลนก็ออกมาทิ้งของ ก่อนที่จู่ๆเขาจะสัมผัสถึงสิ่งแปลกๆ ภาพของคุณย่าของเขาได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับบอกไปว่าฟังคำย่านะหลาน ให้ระวังตัวไว้นะ ปิดฝานั่นให้สนิท และในตอนนั้นมันก็มีรถวิ่งเข้ามาจ่าไว้ครับได้เดินทางมาที่นี่ เพื่อที่ขอคุยเรื่องการตามหาบางอย่างที่นายพลได้สั่งการ ก่อนที่จ่าไว้จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ลูกชายของเขาถูกบางอย่างจู่โจม เขาบอกว่าหน้าตามันเหมือนกับผม ไหม้เกรียมไปทั้งตัว และดึงเขาลงไปในน้ำ เขาบอกกับผมว่าพ่อมีบางอย่างที่ชั่วร้ายอยู่ที่นี่ในเมืองเดอรี่ ก่อนที่จ่าไว้จะถามฮาโรแลนไปว่าเรากำลังหาอะไรกันแน่ทว่าฮาโรแลนก็ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวเขาก็พยายามใช้พลังของเขาตามหามันเหมือนกัน ส่วนทางด้านของวิลเขาได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับทุกคนได้ฟัง และคิดว่ามันน่าจะฆ่าเขาได้ก่อนที่พ่อจะเข้ามาช่วยได้ทันด้วยซ้ำ แต่มันก็ไม่ทำ พร้อมกับเสนอทฤษฎีว่าบางทีมันอาจจะแค่อยากทำให้เรากลัว เพื่อให้ฮอร์โมนความกลัวหลั่ง ซึ่งผู้ล่าบางตัวก็ชอบกินมัน ทำให้พวกเขาจะต้องหาทางเลิกกลัวให้ได้ ลิลลี่ก็คิดบางอย่างออก เธอได้แอบขโมยยาของแม่มาครับ ซึ่งมันเป็นยาลดความเครียด ความกลัว ภาวะซึมเศร้า ขอแค่อมยาเอาไว้ ความกลัวก็จะหายไป จากนั้นพวกเขาก็เข้าเรียน ซึ่งในคาบนั้นพวกเขาก็ได้เรียนเรื่องพยาธิที่เข้าไปอยู่ในหอยทาก มันทำให้ตาของหอยทากนั้นยืดพองออกมา เพื่อทำให้นกเห็นได้ชัด และในตอนนั้นมาร์ชก็ได้รับสัญญาณครับในการสั่งการให้คุยกับลิลลี่ เพื่อที่แกล้งเธอ มาร์ชจึงชวนให้ลิลลี่ไปทานมื้อเที่ยงด้วยกัน ตัดภาพไปที่ชาลอตระหว่างที่เธอเดินทางกลับมาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง พอลลี่เพื่อนซี้ของจ่าไว้ครับก็เห็นแบบนั้น ซึ่งชาลอตเดินทางมาที่นี่ พร้อมกับคำยินยอมในการคุยกับแฮงค์จากครอบครัวของเขา จนกระทั่งทำให้เธอนั้นได้คุยกับแฮงค์จนได้ ชาลอตพยายามที่ช่วยแฮงค์ในการยื่นคำร้อง ร้องเรียนการเลือกปฏิบัติที่แสดงการเหยียดผิว วิธีนี้ครับจะทำให้แฮงค์นั้นสามารถกลับไปกักตัวที่บ้านได้ แต่การที่เธอจะช่วยนั้นต้องทราบความจริงให้ได้ เธอจึงถามแฮงค์ไปว่าในคืนนั้นมีคนเห็นคุณออกไปข้างนอก คุณไปทำอะไร ในตอนแรกแฮงค์ก็ไม่ยอมบอก จนกระทั่งเขาก็ไม่มีทางเลือก ก่อนที่สารภาพความจริงไปว่าจริงๆแล้วในคืนนั้นเขาอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ผู้หญิงผิวขาวที่มีสามีแล้ว ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป ผู้หญิงคนนั้นจะต้องถูกจับลงโทษต่อหน้าผู้คนแน่ๆ เขาจึงขอรับจบเอง ตัดภาพมาที่ฟุลเลอร์ เขาได้เข้ามารายงานว่าหลังจากที่สอบสวนรถก็ไม่ได้อะไรเลย และพวกอินเดียแดงนั้นชอบเข้ามาจับจ้องพวกเขานายพลจึงสั่งให้จับเด็กๆพวกอินเดียแดงเหล่านั้นมาซักถาม ตัดภาพมาที่มาร์ชที่ได้นั่งคุยกับลิลลี่ ทั้งสองครับได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนใหม่ ในระหว่างนั้นก็มีหนุ่มหล่อเข้ามาทักทายลิลลี่ ซึ่งมันก็คือแผนการของกลุ่มแพตตี้เค้กที่ต้องการจะแกล้งลิลลี่ มาร์ชก็บอกให้ลิลลี่ลองเข้าไปคุยกับชายคนนั้นสิ เพราะว่าชายคนนั้นอาจจะสนใจเธออยู่ก็ได้ ลิลลี่นั้นจึงขอตัวไปล้างหน้า ซึ่งหลังจากที่ลิลลี่เข้าไปในห้องน้ำ กลุ่มแพตตี้เค้กก็เข้ามาทวนแผนการ ก่อนที่สั่งให้ไปตามลิลลี่ ก่อนที่เธอจะเข้าไปขอแต่งหน้าให้กับลิลลี่ ซึ่งลิลลี่ก็ขอเข้าห้องน้ำก่อน ในระหว่างนั้นมาร์ชก็คิดว่าเธอไม่อยากจะแกล้งลิลลี่แล้ว จึงพยายามบอกความจริงครับ แต่ทว่าในตอนนั้นดวงตาของเธอก็แปลกๆ มันได้ยืดพองออกมาครับ ราวกับว่ามีตัวพยาธิอยู่ในตาเหมือนกับหอยทาก ซึ่งลิลลี่เมื่อเห็นแบบนั้นก็พยายามเข้าไปช่วย จนกระทั่งมาร์ชก็เข้าไปห้องฝึกงาน เธอพยายามใช้สิ่วแทงไปที่ตาอันเจ็บปวดของเธอ ก่อนที่ใช้เลื่อยตัดตาออกมาครับ จนกระทั่งลิลลี่ก็เข้าไปช่วยไม่ให้มาร์ชแทงตาของตนเองก่อนที่เธอจะถือสิ่วได้ เป็นจังหวะเดียวกันครับที่เพื่อนทั้งห้องได้เข้ามาเห็น ทำให้ทุกคนตกใจอย่างมากครับ ในตอนนั้นจ่าไว้ก็ได้เข้ามาคุยกับภรรยาของเขา เพราะว่าเพื่อนของเขาได้เห็นว่าชาลอตเข้าไปในเมือง แน่นอนครับว่าจ่าไว้รู้ว่าภรรยาของเขาจะต้องหาอาสาไปช่วยคน เพราะว่าเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง และเขาก็ขอให้ชาลอตนั้นอยู่เฉยๆ ในค่ำคืนนั้นวิวก็นอนไม่หลับครับ เขาจึงลุกขึ้นมาส่องออกไปด้านนอกบ้าน ก่อนที่เขาจะพบเข้ากับเพนนีไว้ที่ได้จับจ้องเขาอยู่ ทำให้เขานั้นตกใจอย่างมาก เมื่อจ่าไว้ได้ยินเสียงจึงเข้าไปดูอาการของลูกชาย วิวก็บอกไปว่ามันมีคนมองเขาอยู่ ซึ่งจ่าไว้ก็คิดว่ามันเป็นเพราะภรรยาของเขาที่ไปก่อเรื่องมาแน่ๆ เขาจึงออกไปดูข้างนอกครับ เมื่อไม่พบใคร จังหวะที่กำลังจะกลับเข้าไปในบ้าน จู่ๆเขาก็เห็นลูกโป่งสีแดงอีกครั้ง เหมือนกับตอนที่อยู่ในแม่น้ำครับ เจ้าไว้จึงเข้าไปขอคุยกับนายพลทันที พร้อมกับถามไปว่าตอนนี้ท่านกำลังหาอะไรอยู่กันแน่นายพลจึงพาจ่าไว้ไปยังห้องสืบสวน ซึ่งในตอนนี้ครับพวกเขาได้จับตัวหลานชายของโรสที่มีชื่อว่าทาเนียลมา และให้ฮาโลแลนใช้พลังจิตอ่านใจครับ เพราะว่าชายคนนี้รู้พิกัดสิ่งที่พวกเขากำลังตามหาฮาโลแลนจึงถามว่าพิกัดอยู่ตรงไหน แดเนียลจึงถมน้ำลายใส่ใบหน้าของฮาโลแลนทันที ทำให้เขานั้นไม่มีทางเลือก ฮาโลแลนครับ ได้ใช้พลังจิตของเขาเข้าไปอ่านจิตใจของชายอินเดียน จนกระทั่งเขาเข้าไปอยู่ในความทรงจำของทาเนียล ซึ่งในตอนนั้นโรสก็ได้เข้ามาคุยกับเด็กชายทาเนียลเกี่ยวกับปีศาจจากต่างดาวครับที่ตกลงมายังโลก และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้กรงที่ขังมันแตกออก ทำให้วิญญาณร้ายนั้นหนีออกไปยังป่าตะวันตกได้ พวกเขาได้ตั้งชื่อให้มันว่ากาลู ผู้ทรงปัญญาของพวกเขาได้นำเศษดาวตกมาใช้เป็นอาวุธ เพื่อยับยั้งวิญญาณร้าย จนกระทั่งการมาถึงของผู้ตั้งรกรากจากทวีปยุโรป พวกเขานั้นได้เข้าไปในป่าแห่งนั้น ก่อนที่พวกเขาจะถูกวิญญาณร้ายเข้าจัดการทำให้มันมีพลังมากขึ้นทำให้พวกเขานั้นหารือกัน จนกระทั่งพวกเขาก็ตกลงกันว่าจะย้ายถิ่นฐานทว่าเนอคานี ลูกสาวของนักรบก็ไม่อยากจะย้าย เธอจึงนำกริชเล่มหนึ่งครับเข้าไปในป่า เพื่อที่ตามหาดาวตกเศษซากที่เหลือ จนกระทั่งแม่ของเนอคานีที่เป็นนักรบก็รู้ว่ากริชและลูกสาวของเธอนั้นได้หายไป เธอจึงออกตามหา จนกระทั่งถูกวิญญาณร้ายเข้าเล่นงาน เนอคานีจึงเอากริชเข้ามาช่วยแม่ แต่มันก็ไม่ทันครับ แม่ของเธอนั้นได้จากไปตลอดกาล หลังจากนั้นเนอคานีก็พกกริชเล่มนั้นเข้าไปในป่า จนกระทั่งเธอก็เจอเข้ากับถ้ำได้สำเร็จ พวกเขาได้กระเทาะหินต่างดาวออกมา และฝังมันเอาไว้ เพื่อขังวิญญาณร้ายนั้นไม่ให้ออกมาจากป่าได้ เศษดาวตกทั้ง 13 ก้อนครับ ถูกฝังเอาไว้เพื่อเป็นเสาในการแบ่งดินแดน และนี่ครับก็เป็นสิ่งที่พวกเขาตามหา ก่อนที่ฮาโลแลนจะปรากฏตัวในหัวของทาเนียล พร้อมกับถามไปว่า ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน เศษดาวตกนั่น ทาเนียลจึงยอมบอกครับ พร้อมกับชี้ทิศทางตามอุโมงค์บ่อน้ำเก่า และจะเจอเสาดาวตกนั่น และเรื่องราวในตอนที่ 4 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ